ปีนี้ก็น้องๆก็น่ารักดีนะครับพี่ๆก็ทำงานกันดี ปีนี้เราจะมี วันนี้วันนี้เย็นนะจะมีงานของศิษย์เก่าด้วยนะครับ ก็ เป็นปีที่อบอุ่นมากๆนะครับ พี่ๆก็คึกคักน้องๆก็น่ารักก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันทำงานนะครับผม
อ๋อก็รู้สึก รู้สึกดีครับน้องๆได้น้องๆก็มีความสุขกันมากครับที่ได้บูมกันฮะได้ โชว์ขึ้นดอยได้แสดงสปิริตครับเพราะว่านี่เป็นวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะเป็นครั้งแรกครับที่ได้เห็นคนมาเยอะร่วมเยอะขนาดนี้ครับผม
ค่ะและขบวนที่เพิ่งผ่านหน้า
ตื่นเต้นมากครับ
พิธีกรไปตรงนี้ก็คือขบวน
ปีนี้จัดโอเคนะครับคณะเรามีเสลียงด้วยปีนี้เพิ่งมี ไม่เคยเห็นเอ้ยดีใจ
แล้วคิดยังไงบ้างกับกับน้องปีหนึ่งปีนี้ครับ
โอ้ยน้องปีหนึ่งปีนี้มาเยอะเนาะมาเยอะเหมือนกัน โอ้เดือนเอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักทุกคนน่ารักหมดเลยก็ยินดีที่น้องเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราเนาะเดี๋ยวไปเจอกันบนดอย
ดีใจ ที่วันนี้ ทุกคน พากันมา ถึงจุดจุดนี้ ผมเชื่อว่า ปลายทาง มันไม่สำคัญ เท่า ตลอดระยะเวลาของการเดินทาง ถ้าพวกคุณ ไม่ได้อะไรเลย การเดินทางครั้งนี้ มัน จะไม่มีความหมาย สำหรับพวกคุณ การมุ่งครั้งนี้ มันจะเป็นการ โชว์สปิริต โชว์ศักยภาพ ให้คณะอื่น และ พี่ทุกคน เห็นว่า แคมป์ของเรามันเจ๋งแค่ไหน แคมป์ของเรา มันไม่ได้ด้อย ไปกว่าคณะอื่น และ แคมป์ของเรา มันไม่เคยกลัวใคร วันนี้ ผม มีของจะให้ทุกคน ฟัง เอ Activity การทำกิจกรรมร่วมกัน มีสุขร่วมทุกข์ มีทุกข์ร่วมทุกข์